大家好，今天田兴龙来了。今天老师来教一年级。สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราซื้อ น๊อตนะครับกลับมาวิชาภาษาจีนนะครับสำหรับนักเรียนระดับชั้นป .1 นะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยหรือผู้ปกครองบางคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าตลอดเทอมที่ผ่านมานะครับเราอาจจะไม่ได้เรียนวิชาภาษาจีนเลยนะครับก็เป็นเพราะว่านะครับด้วยความการที่นักเรียนนะครับช่วงต้นคลิปนี้นะครับ เราซื้อก็จะขอชี้แจงนะครับว่า เออทำไมเทอมหนึ่งถึงว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า นักเรียนนะครับเปลี่ยนจากระดับชั้นอนุบาลขึ้นมาสู่ระดับชั้นประถมก็คือปีที่1เนี่ยครับก็คือป .1 เนี่ยมันคือการช่วงระยะเวลาที่นักเรียนกำลังเปลี่ยนแปลงจาก นักเรียนระดับชั้นอนุบาลขึ้นมาเป็นระดับชั้นประถม ดังนั้นการเรียนในลักษณะที่เราต้องเจอกับสถานการณ์โควิดนะครับ คุณครูนะครับหรือว่าทางหน่วยงานนะครับคนระดับผอนะครับหรือระดับผู้บริหารเนี่ยอยากจะให้น้องๆให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ได้มีการปรับตัวในการเกี่ยวกับการเรียนรายวิชาต่างๆ ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ จากระดับอนุบาลขึ้นมาเป็นระดับประถมมันก็ต้องหนักขึ้นเพราะเราเป็นรุ่นพี่แล้วดังนั้นก็เลยอยากจะเน้นวิชาหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษหรือภาษาคณิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเอาตรงนั้นให้นักเรียนนะครับ แน่นไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นก็เลยลดภาระนะครับกับรายวิชาที่เป็นรายวิชาส่วนที่เสริมขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วงท้ายเทอมนะครับ คุณครูก็เลยขออนุญาตนะครับมา สอนนักเรียนเกี่ยวกับการบูรณาการนะครับ กับรายวิชาภาษาไทยที่นักเรียนได้เรียนคำ ต่างๆ ไปแล้ว โดยเอาคำศัพท์ที่นักเรียนเคยเรียนไปแล้วนั่นแหละ มาเป็นคำศัพท์ภาษาจีนบ้างก็จะเป็นคำที่นักเรียนเรียนไปแล้วในรายวิชาภาษาไทย ก็จะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนคุ้นๆอยู่เนี่ยถือใช่ไหมคุณครูอาจจะบอกถือของ ถือของ ถือเสื้อผ้า ถือกางเกงอะไรลักษณะนี้นะครับดังนั้นเกาซื้อก็จะเอาคำพวกนี้แหละมา สอนในแบบภาษาจีนจะมีอะไรมั่งเรามาติดตามคำแรกเลยนะครับ นักเรียนเข้าใจความหมายคำว่าถือแล้วใช่ไหมเช่นตอนนี้คุณครูถือดินสออยู่ใช่ไหมตอนนี้คุณครูถือกระดาษอยู่ก็คือการถือนั่นเอง คนจีนก็มีคำว่าถือเหมือนกัน ก็จะเป็นคำนี้ครับ เนี่ยตัวหนังสือสีแดงเนี่ยเนาะก็คือตัวอักษรภาษาจีน ส่วนตัวสีดำเนี่ยก็คือคำอ่านนะครับ ซึ่งคุณครูจะเน้นตัวอักษรภาษาจีนก่อนเนาะให้นักเรียนได้รู้สึกให้รู้จักว่าอ๋อตัวภาษาจีนก็จะใช้ตัวอักษร แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะเป็นคำสะกดใช่ไหมถออือถืออย่างลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แต่ภาษาจีนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนภาษาไทยตรงที่เขาเวลาเขาใช้กันเนี่ยเขาจะเป็นตัวอักษรประเภทนี้นะนักเรียน แต่พอเรียนระดับสูงขึ้นไป นักเรียนอยากจะอ่านคำนี้ให้ได้เนี่ยคำสีแดงๆเนี้ยนักเรียนก็ต้องฝึกการสะกดนั่นเอง อันนี้คือหลักการคร่าวๆเนาะคุณครูก็อธิบายเบื้องต้นให้นักเรียนเข้าใจก่อน แต่คุณครูจะสอนเป็นคำเลย อ่ะถือนะครับ คนจีนเรียกว่า หนา อีกครั้งครับ หนา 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 หนานั่นเอง หนาแปลว่า ถือ ยกตัวอย่างเช่น หนาตรงซีอันนี้คุณครู อันนี้ครูแต่ประโยคสั้นๆให้เนาะ หนาตรงซี ถือสิ่งของ หรือ หนาเชียนปี่ เชียนปี่แปลว่าดินสอนะนักเรียน หนาแปลว่า ถือ ดังนี้คุณครูจะเน้นคำนี้นะ ก็คือคำว่าหนานั่นเอง หนาเชียนปี่ตอนนี้คุณครูกำลังถือดินสออยู่ใช่ไหมเชียนปี่เนี่ย แค่คำว่าเชียนปี่ เชียนปี่เนี่ยนะ คุณครูไม่มีคำศัพท์ให้ดูเนาะ เชียนปี่แปลว่าดินสอใช่ไหมดังนั้นถ้าเราเอารวมกับคำว่าหนา ก็จะเป็น หนาเชียนปี่ ถือดินสอใช่ไหมหรือเนี่ยเครื่องนี้ก็คือที่คุณครูกำลังอ่านนักเรียนอยู่เนี่ยก็คือ บันทึกวิดีโออยู่เนี่ยก็คือโทรศัพท์ใช่ไหมเนี่ยโทรศัพท์นะ เราซื้อก็เอามือเข้าไปจับปุ๊บ หนาโซจี อีกครั้งนะ หนาโซจี นักเรียน หนาโซจีดังนั้นนักเรียนเดาได้ไหมว่าคำว่าหนาแปลว่าอะไร และโซจีหมายถึงอะไร ง่ายๆก็คือหนาแปลว่าถือโซจีก็ต้องแปลว่าโทรศัพท์นั่นเอง ดังนั้น หนาโซจีก็แปลว่า ถือโทรศัพท์นะ หนาเชียนปี่ก็ต้องเป็น ถือดินสอ ดังนั้นคำว่า หนา แปลว่า ถืออีกครั้งนะ หนา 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 ถือ ง่ายไหมนักเรียนไปคำต่อไปนะ นักเรียนเรียนคำนี้ไปยัง หนังสือ นักเรียนเรียนคำว่าหนังสือไปแล้วเนาะในสัปดาห์นี้เนาะ หนังสือคนจีนก็มีคำว่า หนังสือเหมือนกันเห็นไหมคำสั้นๆง่ายๆมากเลย สั้นกว่าภาษาไทย แต่ว่าความหมายเดียวกันคำหมายของตัวนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยแปลว่าหนังสือ นี่นะตัวอักษรเนี้ยนะ ตัวสีแดงเนี้ย อ่านพร้อมกันนะ ซู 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 หนังสือ ซู ซู หนังสือ อีกครั้งนะ ซู ซู หนังสือ ซูแปลว่าหนังสือ ดังนั้นเมื่อเราเอาคำหน้าไปรวม เช่น เนี่ยจำคำนี้ได้ไหมคำว่า หนาใช่ไหม ถ้าเราซื้อจะแต่งประโยคภาษาจีนง่ายๆง่ายๆสั้นๆว่า ถือหนังสือ นักเรียนพูดได้ไหมเป็นภาษาจีนพูดว่าไงอ่ะ นักเรียนจะพูดภาษาจีนคำว่า ถือหนังสือได้ไหม นักเรียนจำได้ว่า หนาแปลว่า ถือ ซูแปลว่า หนังสือ ดังนั้นจะพูดว่า ซูหนาได้ไหม ก็ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องพูดว่า หนา ซู หนา ซู ก็จะแปลว่า ถือหนังสือ แค่2ประโยคนี้แต่งประโยคได้เยอะแยะเลย เช่น คุณพ่อถือหนังสือ นักเรียนจำได้ไหมคุณพ่อภาษาจีนเรียกว่าอะไร สำหรับเด็กที่เคยเรียนกับคุณครูแล้วตั้งแต่อนุบาลต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณพ่อเราเรียกว่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ป้าปาใช่ไหมถ้าเราซื้อจะบอกถ้านักเรียนจะบอกว่าคุณพ่อถือหนังสือจะพูดว่า ป้าปาหนา ซูนั่นเองง่ายไหมก็คือเอาคำคนที่เราจะแต่งนั่นแหละมาบอกว่าคนนั้นน่ะถือหนังสือถ้าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าหนาแปลว่าถือ ซูแปลว่าหนังสือเช่นคุณแม่ถือหนังสือจะพูดว่าไงล่ะให้เวลา1สัก10วินาทีนักเรียนคุณแม่ถือหนังสือจะพูดว่าไง หนาแปลว่าถือ ซูแปลว่าหนังสือแล้วเราซื้อจะบอกว่าคุณแม่ถือหนังสือจะพูดว่า นักเรียนจำคำว่าคุณแม่ได้ไหม คุณแม่ก็คือมามาใช่ไหมก็เป็น มามาหนาซูนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมอีกครั้งหนึ่ง หนา หนา ถือ ซู หนังสือ ซู หนังสือ ต่อไป คำนี้เรียนไปแล้วคำว่าซื้อนั่นเอง ซื้อใช่ไหมนักเรียนคนจีนก็มีคำว่าซื้อเหมือนกัน ก็คือตัวหนังสือภาษาจีนตัวนี้นะ อ่านพร้อมกันนะ ไม่ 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 ซื้ออีกรอบนะ ไม่ ไม่ ซื้อ ไม่แปลว่าซื้ออ้าวงั้นเราซื้อจะบอกว่าเราซื้อหนังสือล่ะ จะพูดว่าไงล่ะซื้อหนังสือ ก็ ไม่ จำได้ไหมหนังสืออ่านว่าอะไร ซูนั่นเอง ดังนั้นรวมกันเป็น ไม่ซู ก็แปลว่า ซื้อหนังสือ อีกครั้งหนึ่ง ไม่ ซื้อ ไม่ ซื้อ ซู หนังสือ ซู หนังสือ ซู หนังสือ ก็เป็น ไม่ซู ไม่ซู ก็แปลว่า ซื้อหนังสือ แล้วซื้อจะแต่งประโยคบอกว่า พี่สาวซื้อหนังสือล่ะ นักเรียนจำได้ไหมเคยร้องเพลง เกี่ยวกับญาติพี่น้องในภาษาจีนแล้ว ป้าปาก็คือคุณพ่อ ม่ามาก็คือคุณ แม่ เจียเจียพี่สาวใจดีดังนั้นถ้าเราจะบอกว่า พี่สาวซื้อหนังสือจะพูดว่าไงอะนักเรียน นักเรียนจำได้ไหม เมื่อกี้เราซื้อใบไปแล้ว เจียเจียพี่สาวใจดีใช่ไหมถ้าเราซื้อจะบอกว่าพี่สาวซื้อหนังสือก็จะต้องพูดว่า เจียเจีย ไม่ซู อีกรอบนึง เจียเจีย ไม่ซูก็จะแปลว่าพี่สาวซื้อหนังสือ ง่ายไหมง่ายมากเลยมาทวนคำแรกก่อน หนา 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 ถือ ซู หนังสือ ซู หนังสือ ใหม่ ใหม่ ซื้อ สามคำแล้วนะ ต่อไปไปคำต่อไป คำว่าอะไรเนี่ย อ๋อคำว่ามือนั่นเอง อ่านพร้อมกัน โซ โซ เราเรียนเรื่องอวัยวะไปแล้วเมื่อตอนอนุบาลโซ โซ มือ โซ มือ โซ มือ ถ้าเราจะบอกว่ามือของฉันมันจะมีคำหนึ่งเนาะเราซื้อขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะ เราต้องพูดคำว่า เตอ เตอ แปลว่า ของ เตอ ของ ถ้าเราซื้อจะบอกว่ามือของฉันก็ต้องบอกว่าวอเตอโซ ต้องเอาคำว่าของก่อนนะมันจะไม่เหมือนนะวอเตอโซ ก็แปลว่ามือของฉันเพราะวอมาจากคำว่าฉันนั่นเองเช่นวออ้ายนี่นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมวออ้ายนี่ที่แปลว่าฉันรักเธอดังนั้นวอก็แปลว่าฉันนี่ก็ต้องแปลว่าเธอดังนั้นถ้าเราซื้อจะแต่งว่า มือของเธอล่ะนี่เตอนะนี่เตออันนี้โซ แล้วมือของเธอจะพูดว่าไงนักเรียน ก็จะต้องพูดว่าหนี่เตอโซ หนี่เตอโซก็คือมือของเธอ และถ้าเราบอกว่ามือของคุณครูล่ะจะพูดว่าไงคำว่าคุณครูภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย ก็คือเหล่าซือนั่นเองดังนั้นจะต้องพูดอะไรเตออะไร เตอโซก็ต้องเป็นเหล่าซือเตอโซอีกครั้งนะเหล่าซือเตอโซก็คือมือของคุณครู อันนี้เป็นคำข้างนอกบทเรียนเราซื้อแค่เกริ่นให้นักเรียนฟังดังนั้นใจความสำคัญก็คือคำศัพท์ที่นักเรียนต้องรู้ไว้เยอะๆอันนี้เราแต่งประโยคถ้ามันมากไปก็ขอโทษด้วย เรามาดูอีกรอบนะโซ โซ โซ มือ ทวนใหม่นะ หนา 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 ถือ ซู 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 หนังสือ ซู หนังสือ ใหม่ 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 ซื้อ ใหม่ ซื้อ โซ โซ มือ โซ มือ คำต่อไปแล้วโอ้คุณครูทราบมาว่านักเรียนเรียนคำนี้ด้วยนักเรียนรู้จักไหมเนี่ยคำว่าอะไรเอ่ย กิ้งกือนั่นเองนักเรียนรู้จักกิ้งกือใช่ไหม อันนี้เรามาเรียนคำว่ากิ้งกือในภาษาจีนบ้าง เนี่ยมันจะมีประกอบด้วยกัน3คำนะรวมถึงจะเป็นคำว่ากิ้งกือเรามาเรียนคำแรกกันดีก่อน เฉียน ตัวนี้ตัวเดียวนะ เฉียน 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 คำที่สอง จู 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 เฉียนจู อีกรอบนะเฉียน จู เฉียน จู คำสุดท้าย โฉง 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 โฉงเรียนทีละคำก่อนเนาะก่อนที่เราจะเอา3คำมารวมเป็นคำเดียวกันเฉียน เฉียน เฉียน จู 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 โฉง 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 เฉียน จูโฉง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 คำนี้จะยากหน่อยนะ เพราะว่ามันมี 3 คำรวมเป็น 1 คำเดียวเป็น 1 ความหมาย เฉียน จูโฉง เฉียน จูโฉงเฉียน จูโฉงช้าๆนะ เฉียน จูโฉง กิ้งกือ เฉียน จูโฉง กิ้งกือ นักเรียนชอบตัวนี้แน่เลยก็คือเฉียนจูโฉงใช่ไหมนักเรียนรอเล่นนะต่อไปเรามาทวนกันก่อนจำได้ไหมถือคือ หนา หนา ถือ ซู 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 หนังสือ ใหม่ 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 ซื้อ โซ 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 มือ โซ มือ เฉียนจูโฉง เฉียนจูโฉง กิ้งกือ ก็มีประมาณนี้นักเรียนนักเรียนไม่ได้ท่อนไหนก็ลองกอย้อนเวลากลับไปดูนะ งี้คุณครูขอสั่งงานสักชิ้นหนึ่งได้ไหมอาจจะเป็นงานง่ายๆนะไม่ยากหรอกให้นักเรียนเขียนในกระดาษก็ได้นะครับหรือว่าเขียนในสมุดภาษาจีนก็ได้ถ้านักเรียนมีนะครับก็สุดแล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวก ก็ให้นักเรียนนะครับคัดคำศัพท์นะครับเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งเอกสารเหล่านี้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับนักเรียนสามารถดูได้นะครับใต้ในไลน์นะครับ ก็ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยนะครับเอาแค่ส่วนของสีแดงนะครับสีดำไม่ต้องเขียนนะครับตรงไหนที่เป็นสีดำเนี่ยใบไหนที่เป็นสีดำไม่ต้องเขียนนะครับเอาแค่ ภาษาเอาแค่ภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยที่นักเรียนจะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรดูวิธีตัวอย่างนะครับวิธีตัวอย่างเนี่ยสมมุติเราจะเขียนคำว่าถือใช่ไหมเขียนคำว่าหนา ก็เขียนอันนี้ครูอาจจะเขียนไวหน่อยเนาะ เพราะครูเขียน นี่หนาเราซื้อก็เขียนคำว่าหนาเนี้ย5ครั้ง นี่ตัวที่2ตัวที่3ใช่ไหมนักเรียน ตัวที่4อันนี้เราซื้อเขียนจนชำนาญแล้วเราซื้อก็จะเขียนไวหน่อยนักเรียนก็ค่อยๆเขียนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับนักเรียน ถ้าเขียนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะชำนาญเห็นไหม1 2 3 4 5คุณครูเขียนทุกเนี่ยได้ละ5คำแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะอ๋อมันแปลว่าถือก็ แปลว่าถือเสร็จแล้ว แค่นี้เองจบแล้ว1ตัวต่อไปนักเรียนก็เขียนคำใหม่ เขียนคำใหม่เนาะ คำว่าหนังสือก็คำว่าซูใช่ไหม 老师ก็ดู 老师ก็เขียน เสร็จแล้ว 1 ตัว เสร็จแล้ว 2 ตัว เสร็จแล้ว 3 ตัว เสร็จแล้ว 4 ตัว เสร็จแล้ว 5 ตัว หนังสือ เสร็จแล้ว เนี่ย ทำแบบ <coughs> เนี้ยทั้งหมดเลยทุกตัวเนาะ ตัวละ 5 ครั้ง แล้วก็เขียนความหมาย 1 ครั้ง แค่นี้เองครับนักเรียน แล้วก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์นะครับ เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะว่าผลงานชิ้นนี้เป็นของนักเรียนคนไหนนะครับ นักเรียนนะ 老师จะได้รู้ว่างานของใคร ของานชิ้นเดียวครับ หรือถือว่านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร หรือว่าวิดีโอดูไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับ ก็แชทส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพยายามหาวิดีโอดูให้ได้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะลองดูทำให้สุดความสามารถนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้รักษาสุขภาพไปไหนมาไหนสวมแมสแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็อย่าไปตากฝนนะครับยังไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ 再见。